สนับสนุนโดย บริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ด้วยอาร์เมอร์เอทเพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือผลิตภัณฑ์ขายดีสำหรับผลิตภัณฑ์อาร์เมอร์เอกนะฮะผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรียเกรดพรีเมียมเลยนะคุณผู้ชมพ่นครั้งหนึ่งฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้สามสิบวันเหนือกว่าแอลกอฮอล์สามสิบเท่า
โอ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแตกต่างกันนะฮะตัวนี้ต้องบอกไว้ว่าแตกต่างนะฮะแต่ถ้าเกิดให้เครื่องเครื่องใหญ่ไปพ่นที่โรงงานโรงเรียนที่บ้านหรือตามวัดวาอารามเนี่ยนะฮะก็จะอีกราคาหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นจะคุ้มแสนคุ้มคือหมายความว่าตัวนั้นเนี่ยพ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้หนึ่งปีเต็ม
้ โหนานมากเลย
เพราะว่าตัวน้ำยานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห
ตัวหัวพ่นมาจากประเทศมาเลเซียนะฮะ
ค่ะ
สินค้าขายดีสินค้าสั่งซื้อซ้ำและเป็นสินค้าที่ขายดีตลอดเวลาเลยนะฮะ call center รับกันไม่หวาดไม่ไหวนะฮะโควิด สิบเก้า ยังไม่หายนะฮะจากโลกใบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าลักษณะนี้สินค้าประเภทนี้จะเป็นสินค้าขายดีวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
วันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษฉลองยอดขายครบ สองพัน ขวดภายใน หนึ่ง เดือนค่ะ เพียงแค่วันนี้คุณซื้อ Armor แปด ขนาดเล็ก หกสิบมิลลิลิตร สาม ขวดแถมฟรีอีก หนึ่ง ลดพิเศษเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้น หรือถ้าซื้อขนาดใหญ่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สาม ขวดแถมฟรีอีก หนึ่ง เช่นกัน ลดพิเศษเหลือ ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่น บาทแถมฟรีทันทีร่มเคนเซ่นค่ะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะพี่สาวกันนภัทรโพสต์แล้วนะฮะหลังมีข่าวลือหนาหูว่าครอบครัวไม่ปลื้มมารีเบอร์เนอร์ฮะ
อ่าก็มีกระแสข่าวนี้มาแรงมากๆเลยนะคะว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คู่นี้ไปไม่รอดเพราะว่าครอบครัวไม่ปลื้มน้องมารีนะคะแล้วก็ล่าสุดทางด้านของคุณข้าวนันทการซึ่งเป็นพี่สาวของคุณกันนภัทรก็ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook แล้วก็ Instagram แท็กหาน้องชายก็คือคุณกันนภัทรด้วยนะคะก็เป็นรูปท้องฟ้าสดใสแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าบ้านเราล้อมรั้วไว้ดีอยู่แล้วในบ้านเรามีแค่ครอบครัวเพื่อนๆมีคนที่รักแล้วก็หวังดีกับเราแฟนคลับก็คืออยู่ในรั้วเราคนที่ไม่ชอบก็อยู่นอกรั้วไปเขาจะตะโกนยังไงก็อยู่นอกบ้านอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริงสักวันก็จะจางหายไปเองอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริงต่อให้คนวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็ทำร้ายเราไม่ได้เช่นกันเราไม่จำเป็นต้องให้สังคมที่โหดร้ายพอใจเราไปสักทุกอย่างนะคะ
อืม
ก็มีบางคนเนี่ยแอบไปแซะๆถามว่าแล้วในรั้วนั้นเนี่ยมีมารีด้วยไหม
เออฉันก็สงสัยมีบาลีไหมเพราะแสดงว่าไม่พูดถึงก็แสดงว่าไม่มีไง
โอ้จริงโง่
ไม่มีมาลี
หรอ
หนูมาลีกับลูกแมวเหมียวไม่อยู่
ก็ต้องอยู่นอกบ้านเงี้ยหรอแม่
อยู่นอกบ้าน
ค่ะ
นอกรั้ว นะคะ
อืม ตายละ
เด็กผู้ชายไม่เคยมีแฟนอ่ะเนาะ
ยังไงอะแม่
ผู้ชายบางคนไม่เคยมีแฟนไงแต่พี่ชายเขาเหลือคนนู้นน่ะหล่อจังเลยอะ
ค่ะ คนไหนคนข้างหลัง
ข้างหลังนะพี่ข้างพ่ออะ
ด้านขวาใช่ไหม
โอ้ฉันว่าหล่อกันอีกอะ
อ๋อหน้าหน้าหน้าตาดีนะคะ
เออฉันว่าเข้าไปบ้านนี้ดีกว่าไปกินที่
แม่ <laughs>
โอ้ยคนข้างหลังหล่อนะ
คือไม่ได้มองกันเหรอแม่ตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ชอบกันเตี้ยฉันไม่ชอบ
เอ้าแม่ไปว่าเขา
ฉันชอบอีกคนนึงข้างหลังอะใครอะ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นพี่ชายเขานะคะ
โอ้ยพี่ชายหล่อนะ
อืมหน้าตาดีเลย
เออ กันเขาตัวเล็ก
ค่ะเป็นคนตัวเล็กใช่ไหม
เขาตัวตัว ประมาณหนูอะ
มีมีข่าวลือบอกว่ากันเขาแบบบางทีห้ามมารีไม่ให้ใส่ส้นสูงด้วยอะแม่
ก็กันเขาใส่ได้คนเดียว
อ้าวให้การใส่ส้นสูงคนเดียว อ้าวเอาเหรอแม่ อ๋อเออบางคนก็บอกมีมีข่าวนี้ออกมาเหมือนกันนะ
เขาต่อส้นเหมือนพี่เอชยาไงเขาต่อส้น
อ๋อ คือต่อเนี่ยมันไม่ผิดหรอกแต่เขาไปห้ามไปห้ามผู้หญิงด้วยไง
อืม <coughs> ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด ใส่ไม่ได้ไง
แต่ว่ามารีเขาแบบดีกรีถึงนางแบบด้วยนะแม่นะเขาก็สูงไงหุ่นดีอะ
คือข้างหลังอ่ะไม่ได้มองกันเลยมองข้างหลังอ่ะ ข้างหลังนี่
<laughs>
ชุดกูโดยตรงเลย
แม่โฟกัสผิดจุดหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ฉันเห็นตั้งแต่แรกแล้วฉันไม่ได้มองเขาเลย
อ๋อ
ฉันไม่ได้มองเขาฉันมองข้างหลังเลยฉันจะไปถามแจ๊กกะลินว่าเขามีพี่ชายหรือน้องชายหรือเปล่า ทำไมหล่อจัง
อ่ะ พี่แจ๊กกะรีนก็จองคุณกันส่วนแม่จองข้างหลัง
ไม่ได้จะไม่ได้ไม่ได้แจ๊กกะลินไม่ได้แล้ว
เอาไม่เอาแล้วเหรอคะ
แจ๊กกะลินตื่นแล้ว แจ๊กกะลินตื่นแล้ว
ค่ะแม่
แจ๊กกะลินไม่เอาแล้ว
แล้วพี่แจ๊กกะรีนจับจองใครอยู่ตอนนี้
ไม่มีก็ไปเรื่อยๆแจ๊กกะลินก็ไปเรื่อยๆอ่ะแต่เมื่อก่อนเขาเขาคลั่งมากเลยอ่ะคลั่งไคล้มาก
ไม่มี ค่ะ อ๋อ
คลั่งไข่ไอ้คลั่งไคล้มากเลยนะคะ
โอ๊ยข้างใครค่ะ
มาลีเคลียร์ชัดไร้มือที่สามปมรักร้าว
ค่ะก็ไม่ว่าจะมีข่าวอะไรออกมานะคะมาลีก็ตอนนี้ยังเป็นคนเดียวที่ออกมาตอบคำถามล่าสุดก็ออกมาพูดอีกนะคะเธอก็บอกว่าไม่มีมือที่สามไม่มีผู้หญิงอีกคนค่ะทุกครั้งที่เจอคุณพ่อกับคุณแม่ของพี่การรู้สึกอบอุ่นเสมอเป็นครอบครัวที่น่ารักครอบครัวนี้มีแต่ความอบอุ่น
อ้าว อย่างนี้ย้อนแย้งเนาะ
พ่อแม่ทุกคนรักลูกทุกคนรักพ่อแม่ไม่มีใครหวังร้ายต่อใครคำวิจารณ์แรงๆที่เกิดขึ้นมันไม่มีผลดีอะไรต่อใครอยากให้กำลังใจใครให้ได้ค่ะแต่การทำให้คนใดคนหนึ่งหมดกำลังใจไม่ได้ช่วยสร้างกำลังใจให้อีกคนค่ะ
ค่ะ แล้วตั้งแต่หนูเข้ามาแฟนคลับหายไปเกินครึ่งอะค่ะ
หู <laughs> คือแฟนคลับของการหายไป
ใช่ค่ะ จบนะคะ
<laughs> อุ๊ย
ไม่พูดต่อเจ็บคอนะคะ
ค่ะแม่ค่ะ
แอนพันธิราตอบแล้วท้องลูกคนที่สองจริงหรือไม่
อ่านะคะสำหรับคุณแอนภัทธิรานะคะก็เป็นภรรยาของสามีนะคะพ่อลูกอ่อนคุณชาคริตแย้มนามก็ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณสามีใน อินสตาแกรม พร้อมข้อความบอกว่าสำเร็จแล้วดีใจกับพ่อนะคะเก่งที่สุดเลยทีนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยสิคะว่าเอ๊ะเรื่องที่ทำสำเร็จเนี่ยคือมีน้องให้กับน้องโพแล้วหรือเปล่าคุณแอนเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้เราสงสัยนานนะคะก็มาตอบคำถามให้หลายๆคนได้คลายความสงสัยกันบอกแล้วค่ะบอกเลยว่ายังค่ะเป็นเรื่องของงานนะคะแฟนๆก็เลยอดเสียดายไม่ได้ก็ต้องรอกันต่อไปค่ะ
อ่านะเรื่องของงานนะคะเขาไม่ได้ท้องนะ
<laughs> ค่ะ
สำเร็จแล้วฉันก็นึกเหมือนกล้องห้วยไล่ไง
<laughs> ทำไมอ่ะ
เขาโชว์เครื่องตรวจไงว่าเขามีลูกคนที่สองไง
อ๋อ
เออสำเร็จแล้วนี่มันหลายตีความได้หลายอย่างนะฮะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาร์เมอร์เอก
ค่ะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าคุณซื้อ Armor แปดขนาดเล็ก หกสิบ มิลลิลิตร ซื้อไปเลย สาม ขวดแถมฟรีอีก หนึ่ง ลดราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้น หรือถ้าคุณซื้อขนาดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สาม ขวดแถมฟรีอีก หนึ่ง ขวด ลดพิเศษเหลือ ห้าพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่น บาทแถมฟรีทันทีร่มเคนเซนสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้าค่ะ
ประสิทธิภาพเหนือกว่าใครนะคุณผู้ชมต้องอาร์เมอร์เอก by เคนเซนเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะฮะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าพูดถึงเขาบ่อยมากแจ็คกะลีนมาแล้วปล่อยโป๊ะนักร้องมีเมียแล้วแต่นางเอกหน้าใสไม่เคยรู้นะฮะคนทั้งลาดพร้าวร้อยหนึ่งเขาเห็นกันหมดนะว่ามีเมียเป็นพริตตี้นะฮะจะเป็นใครติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อ้าว ค่ะ ค่ะ